ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากำลังถ่ายอุจจาระ แล้วมีคนบังเอิญเปิดประตูเข้ามา ฝันว่ากำลังถ่ายอุจจาระแล้วบังเอิญมันมีคนแบบ ไม่มีมารยาทน่ะเปิดประตูเข้ามาแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการ ทำนายนะคะ ท่านจะได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ท่านจะได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะมีปัญหาส่วนตัวบางอย่างแล้ว ต้องการที่จะหนีปัญหา เป็นช่วงที่ท่านน่ะเหมือนมีปัญหาส่วนตัวบางอย่างอ่ะแล้วท่านพยายามที่จะหนีปัญหา ทำบุญให้กับ คนยากคนจนแก้เคล็ด เนื่องจากท่านดวงไม่ดีเท่าไหร่ เป็นช่วงที่ท่านน่ะมีปัญหาส่วนตัวบางอย่างอ่ะ ท่านก็เลยแบบพยายามหนีปัญหาโดยการอยู่คนเดียว แต่ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ความช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ความช่วยเหลือ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ จะได้คืนดีกับคนรัก สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย มีดวงที่จะได้เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์ได้รางวัล มีดวงที่จะชนะ ในการชิงโชค มีดวงได้ถ้วยรางวัลค่ะ อาจจะมีคนมอบถ้วยให้ท่าน อาจจะรางวัลพระพิฆเนศ รางวัล นาคาอวอร์ด รางวัล อะไรก็ตาม มีดวงได้รางวัลค่ะ เลขนำโชคนะคะ 1 0 2 3 1 0 2 3 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณา แอดไลน์มาค่ะ